ยายติ๋มเอาเนื้อตรงหน้าอกไปให้นะกะติดกระดูกตรง นี่นะ2 ชิ้นใหญ่นะคะ ขอบคุณมาก ยายปานผ่ามะนาวที4 ชิ้น มะนาวลูกหนึ่งผ่า4แล้วก็มาเอาใบซุปนี้ไปใส่ ชุดนี้250 บาทนะ ได้ กระเทียมเดี๋ยวใส่ไปต่างหาก นะ อ๋อได้ อันดาใส่ชุดนี้ให้นะบางก่อน250
นี่แมวพี่หรือแมวใคร ระวังโดนกัดนะ ขี้มันดุนะ
ทำไมจำไม่ได้อะแมว
ฉันจะไปรู้เหรอ
จำแมวไอ้ลักกี้จำไม่ได้อะ
300 บาท
นั่นน่ะ
ร้อยอร่อยเหมือนเดิม
ขอบคุณมาก
แต่สมัยป้าแจ๋ว
ใช่ต้องมา แล้วก็นี่นะครบ ใช่ไม่ได้ระวังนะเดี๋ยวมัน เขาจะมาโหง่ายเดี๋ยวไว้นั่นไปเพราะฉะนั้นอย่า เขาฉีดยาแล้วก็จริงอะแต่มันไม่คุ้มกันเวลาเจ็บเนี่ย นั่นมามันอันนั้นของน้าบังอันนี้250นู่นของน้าบังของน้าบัง เพราะว่าเวลาเขาหงุดหงิดแล้วเขาดุไม่ใช่ไว้นั่นไหน อันดาเอานี่ไปใส่ทางด้านนู้นแทน วางตรงนู้นเลยเอาชุดพวกนู้นถอยไปก่อนนะเพราะชุดนู้นของป้าใหญ่ เดี๋ยวปานดูของเล็กมาให้ด้วย
435 บาท
เจ็ดกล่อง
แล้วก็กุ้งผัดผงกะหรี่สองนะคะ
อืม
แล้วก็ปลากระพงผัดกุ้ยช่ายหนึ่ง
อืม
หายเหลือ
อืม
มาซื้อเนื้อต้ม
กินเถอะ
ทำถุงละ100ให้สองถุง
แล้วก็
ฝากซื้อมาแล้วก็
ได้
ถุงละ80 สามถุงแต่แยกถุงหิ้วถุงนึงแล้วก็อีกสองถุง
รอสักครู่
อ่ะรอ
ยืนรอนั่งรอเลยใจเย็นนิดนึง
นั่งรอนอนรอ
ไม่ต้องนอนรอขายวันนี้ให้หมด กินเถอะเนื้อมาไกลแล้วเนื้ออร่อยมาก
นานๆเจอทีเนาะ สมัยก่อนมาต้มไอ้มากินบ่อย
ใช่เมื่อก่อนยังต้มบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ต้มเพราะเนื้อมันแพง
แล้วนี่บอกเขาว่าฝากซื้อมา
ดุ อันนี้ครบ 70นะแล้วก็ กุ้งกะหรี่ กุ้งกะหรี่2แล้วก็ปลา2นะคะ
เออปลา
เอ้ยปลา 1ค่ะปลายายติ๋มก็ทำไป60กุ้งก็ทำไป60นะคะ บอกไม่รู้ไม่ใช่อะไรหรอกแต่ไม่ควรเพราะว่านั่นไปเดี๋ยวมันน้อยมันจะน้อยมากไป คนขน คนเข็นกันอยู่กลัวเดี๋ยวโดน ไม่กลัวอะไร แล้วก็กุ้งกะหรี่
แป้งกี่อะไร
กินอะไร กินเนื้อตะไคร้ เนื้ออร่อยมาก ได้กินแล้วจะเสียดาย อ่ะจริงๆแกงเนื้อก็อร่อยวันเนี้ย ข้าวปลาดุก ใช่ไหมคะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ทานนี่ใช่ไหมคะ
ปลาดุกไปถุงปลาสลิดไปตัวหนึ่งแล้วข้าวเปล่าใส่ถุงไหมหรือว่าจะใส่จาน ใส่จานก็ได้นะแล้วใส่ถุงไป จะปารีไม่นั่งกินตรงนี้เหรอ
กินปลาสลิด
เอาข้าวเอาปลาดุกใส่ถุง ปลาสลิดทุบแล้วก็แกะใส่ถุงข้าวเปล่าก็ใส่ถุงเอาจานให้ปารีไปใบ ง่ายดิ นะ เอาจานให้ไปใบหนึ่ง เพราะว่าปารีก็จะได้นั่งกินได้เหลือก็ปารีก็เอาใส่ถุงกลับบ้านไป นะ นั่นมา เหลือปารีเอาใส่ถุงกลับบ้าน ใช่ใช่ค่ะใช่เขียวหวานเนื้อ
นะคะเดี๋ยวหนูมา
กุ้งตัวใหญ่ป้ากุ้งตัวเท่าไหร่ตอนนั้น
กุ้งตัวใหญ่จะ85 บาท80 บาทอยู่ที่ไซส์กุ้งอะนะ
ไซส์ใหญ่เลยนะ
ถ้าลองหน่อยก็75อะไรอย่างเงี้ยอยู่ นั่นไง เพราะว่าเขาเอาไปก็จะได้นั่น ตกลง ขึ้นช่ายสามนะ ปลากี่ที่นะไอ้ไก่นี่กี่ที่
ไก่หนึ่งจ้า
ไก่หนึ่งนะขึ้นช่าย
ป้าติ๋ม
ว่าไงคะ
เอาข้าวแบบวันนั้นน่ะ
ได้ค่ะได้
สองอย่าง
ขอข้าวเต็มถ้วยพลาสติกอีกที่หนึ่ง
เอาผัดปูกับผัดไอเนี้ยรวมกัน100
ได้ค่ะ ปลาสามไก่ซอสหนึ่งแล้วมีอะไรเติม
หมดแล้ว
ครบนะ
จ้า
ได้เลย เรียบร้อยขอบคุณมาก ผัดปลากับผัดปูนะ ใส่ถ้วยข้าวเยอะหน่อยนะ
ตักข้าวเลย
ได้ตักเลย ตักเลยตักเลยไม่ต้องรอ อันนี้ดาครบ ได้ วางเลย ก็อร่อยนะวันนี้
เดี๋ยวไปตักข้าวก่อน
ใจกินเลยนี่มะนาวใหม่ๆ คุณค่ะ
ป้าย้ายเข้ามาตรงนี้นานเลยยัง
สัก4 เดือนแล้วค่ะขอบคุณนะพี่ขอบคุณมากนะคะแวะมาขอบคุณนะคะ
โอ้
ขอบคุณมากมากลงมาอีกแวะหน่อยนะคะแวะมาบอกด้วยว่าอร่อยป่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ70 บาทค่ะ ไม่ได้อ่ะ นะคะแวะมา สวัสดีค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะ อัน มันจะมันอันนี้มันจะแน่นนะลุงตุ๋ยอันเนี้ยอันนี้ได้ป่ะ
ได้ได้แม่
นะ อันเนี้ยจะย่อมหน่อยนะลูกนะ ทานข้าวค่ะมีแกงเนื้อมีเนื้อต้มตะไคร้ค่ะให้ทาน นะคะ
น้ำไม่ต้องเยอะแม่
จ้ะเดี๋ยวเอาเต้าหู้ให้หน่อยลุงตุ๋ย60 บาทพอลูก ค่ะค่ะไม่เอาเต้าหู้เดี๋ยวเผื่อคุณยายทานนะ นี้ใส่ไป80 บาทนะ6 ชิ้น80ค่ะ รอเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่ค้าทำให้
ตัวใหญ่ 120
ค่ะ ตัวย่อมหน่อยจะ90 บาทนะคะ
ขายทุกวันเลยทีไป
อ๋อขายหยุดค่ะ
หยุด
หยุดจันทร์อังคาร
เอาอยู่ธนาคารเหรอ
ค่ะหยุดจันทร์อังคารกับเสาร์ พี่ลีทานอ อะไรมีเนื้อต้มตะไคร้ ที่ทาน นะ มีหอยลายมีสตอมีปูถั่วแล้วก็มี ผัดบวบถ้าเป็นผัดบวบนะคะ ถ้าเป็นผัดบวบเป็นผัด
ปลาหมึกตัวเท่าไหร่
ปลาหมึกอะถ้าตัวย่อมหน่อยไซส์นี้ก็จะ90 บาท ถ้าใหญ่ก็จะ120จะ100นะคะ ค่ะได้ค่ะ เอาอะไรน้ำไหมคะ เอาอันนี้นะคะค่ะ90 กับ 70นะคะ ทำไมไม่แอบข้างมาพี่ก็จะได้ไปได้มานี่เลย นี่นะ แอบนี้ได้ นี่อะไรนี่ แค่นั้นละ อย่างเดียว นะเพราะว่ายังไม่มา ใช่เนี่ยแหละกำลังคิดอยู่เพราะว่ามันจะไม่ทันเขาอ่ะเดี๋ยวเขาสั่งกุ้งกะหรี่เหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปดูให้ไม่รู้ทันไหมเพราะว่าไอ้ที่ ใส่ถ้าพี่ไม่เอาพี่บอกเราจะได้ทำให้ ข้าวเปล่าเอาไหม ไม่เอานะ อันนี้70 บาท70 50 120กุ้งตัวหนึ่ง75นี่ไซส์เล็กนะถ้าใหญ่มันจะกว่านี้3 จาน ค่ะ แล้วก็ข้างนอกจะมีเนื้อต้มตะไคร้มีต้มข่ามีแกงส้มมีแกงเนื้อ นะคะข้างนอกนะคะจะมีพวกนี้ อันนี้ผัดถั่วนะคะได้ค่ะ
นั่งที่ไหนอะยาย
นู่นนั่งโต๊ะ
ได้เลยค่ะนี่เลย เดี๋ยวพี่ขอโทษนะ ขอโทษไม่ได้มอง
เดี๋ยวเอากุ้งก่อนป้าแป๊บนึง
เอ้ย นาวินนาวินรอเดี๋ยวนะถึงขอตักข้าวจาน รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บเดียวขอตักข้าวจาน
430 บาท
น้าปาตักข้าวก่อนผัดบวบใส่ถ้วยแกงส้มใส่ถ้วยข้าวเปล่าจานหนึ่งของตา ถุงละ100อันนี้นะ6 7 8 8อันหรือ9อันเนี่ยถุงหนึ่ง100แต่อันนี้ถุงหนึ่ง
แปด
60เอ้ย80
80เดี๋ยวจ่าย60 เลย
6 อัน
ไอ้80 3ถุง
เนี่ยครบละอ่ะ
ไอ้ถุงละ100ใส่รวมกันไปเลย
ไม่เป็นไรนี่
อืมอืม
จับถุงดูรู้เลย
อืม
อันนี้ นี่ อันนั้นให้ไปหนึ่งตัว เหรอขอบใจมาก ขอบใจ
เป็นเท่าไหร่คะบวกไปอีก
บวกไปอีก60 บาท
เป็น1,170นะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นหน้าอกกับสะโพกนะให้ไป
อ๋อขอบคุณค่ะ
จะ2ชิ้นนะ
1,170 บาท
ผงกะหรี่จะแยกอยู่ข้างล่างเลย ผงกะหรี่อะเมื่อกี้ย่าแยกอยู่ล่างนะ มัดกล่องไว้ให้
อันนี้ทานช้างนี่มีผัดปูไหมป้าติ๋ม
มีค่ะ มีค่ะมี อันนี้นะ ใส่ไปให้9ชิ้นนะ
ครับผม
กุ้งกะหรี่เหรอ ทำมีกล่องเหรอลูก
มีเหรอ
อะไรนะ
ผัดขึ้นช่ายไม่มี
ปูผัดขึ้นช่ายไม่มีปูตอนนี้โลละ450 บาท
ทำแต่คิดว่าหมด
ไม่แพงมากขายตัวหนึ่ง120เลยได้แต่ทุนอะไม่ได้กำไรเลยไม่ขาย แพงมาก